เมื่อคืน ผมนอนฝันร้าย ร้ายแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน มันเริ่มจากความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่ ผมพยายามจะลืมตา แต่มันหนัก หนักเหมือนมีอะไรทับอยู่บนเปลือกตา ผมขยับตัวไม่ได้เลย ทั้งตัว ในหัวผมตอนนั้นคิดแค่ว่า ผีอำแน่ๆ ผมพยายามเปล่งเสียง แต่ไม่มีอะไรออกมา นอกจากเสียงครางเบาๆในลำคอ ผมรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่ข้างหูฮึช่วยด้วย ผมพยายามพูด แต่มันออกมาแค่เสียงกระซิบแผ่วเบา แล้วผมก็เห็น เงาดำๆ สูงๆ ยืนอยู่ข้างเตียง มันค่อยๆโน้มตัวลงมา ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนผมเห็นดวงตาสีแดงก่ำคู่นั้น มันจ้องมาที่ผม ตื่น ตื่นสิ เสียงแหบพร่ากระซิบข้างหูผม ผมพยายามฝืนสุดชีวิต สุดท้ายผมก็สะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรงแทบทะลุออกมานอกอก ผมรีบลุกขึ้นนั่ง มองไปรอบๆห้อง ไม่มีอะไร แต่ความรู้สึกเย็นเยียบยังคงอยู่ มันน่ากลัวมากจริงๆครับ ผีอำครั้งนั้นทำให้ผมนอนไม่หลับไปหลายวันเลย ใครเคยเจอแบบผมบ้าง เล่าให้ฟัง